ย้ายไปจอข้างในเลยฮะข้างในนะครับไปแล้ไปแล้ต่ออยู่ห่างปะมันมีปัญหาตอนลงเนินนี่แหละผมตะคิวกินตรงก่อนหัวโค้งอย่างกำลังจะแบบยกจับนิดหน่อยจะดหยุดเลยฮ่าสุดยอดเลยมีเห็นมากครับ ไม่มีใช่ไหมโอ้โหลกระบอมัครบมีเข็นตอนลงวะครับไม่มีนะแต่ว่าเบรกลมเบรคเหนื่อยหัวไหลเลยอะแม่งลงเร็วทีเร็วเนี้อ้นไปไหนแล้วอะพออ้นอะพิ้วี่เนี่ยถ้าแกลงเขาเป็นนะแกจะเข้าเร็วหนึ่งพวงมากเลยอะไปดื่มน้ำทักก่อนไปกื่มน้ำ ัหรือว่าจะดื่มกาแฟก็ได้นะคะวันนี้ก็มีุดบริการนะคมางานนินด้วยแม่ค่ะนอกจากนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะเกี่ยวกับน้ำมันหล่อลื่นบางจากสอบถามทีมงานได้เลยผมเป็นแม่แชร์วันนี้ผมพาคุณแก่มาส่งครับไม่ได้ช่วยดันนะเอาตัวไม่ไหวทีนั้นจะออกสื่อต้องพร้อมดีๆนะ

เอาไงใครใครเข็นมีพี่แกเข็นนะมันไม่เรียกเข็นแล้วล่ะเขาเรียกทุกอย่างวันนี้มีครบของพี่ป๊อปเขายางระเบิดขาลงเขาอ่ะโอ้โหมันเป็นไรป่ะคือรถเซอร์วิสมาฮะไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงรถใช่ไหมไม่เป็นไรมั้งเป็นไรเปล่าไม่เป็นไรหรือมั้งพี่ป๊อปป๊อบไม่ไม่ไม่เพรามันต่อยางแตกแค่นะโคงตั้งอะไรพลังงาะ

รำดับที่ 1, 2, 3่งสกวาดรางวัลไปเพีย,ยบนะคคัะ